ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
สวัสดีค่ะพบกับรายการยิ้มสู้และน้องกัญญารัตน์ตระกูลเกียรติอีกเช่นเคยนะคะกับสารคดีเสริมสร้างรอยยิ้มเพิ่มความดีให้กับสังคมนั่นเองค่ะ ความท้อแท้และก็สิ้นหวังเมื่อรู้ว่าเป็นผู้พิการแขนขาดทั้งสองข้างถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราเชื่อแน่ว่าคงจะทำใจที่จะยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากแต่ว่ามีบุคคลอยู่ท่านหนึ่งนะคะที่เขาไม่เคยให้ความพิการนั้นมาทำลายความฝันของเขาถึงแม้ว่าในช่วงแรกของชีวิตนะคะจะรู้สึกท้อแท้และก็หมดหวังไปบ้างแต่เขาก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ยิ้มสู้กับชีวิตได้ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรวันนี้ค่ะรายการยิ้มสู้เราเดินทางมาที่จังหวัดเลยเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปรู้จักกับคุณลอนสันโหลคำในตอนปลายเท้าวาดฝันค่ะ
คนเป็นคนจะจน หรือมี ร้ายหรือดีคงมี หวังอยู่ ยามมันมาพา ลบหลู่ ยิ้มและไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไปกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ ก้าวแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน ก่อนที่ตะวันลับขอบฟ้าไป เพื่อเตรียมสู่อีกวันที่สดใส อุปสรรคนั้นยังคงมีอีกมากมาย ขอจงมั่นใจและเดินต่อไปแม้ไม่มี มือเพื่อจับต้องแม้ไม่มี ขาเพื่อก้าวเดินแม้ไม่มี ดวงตามองเห็นแม้ไม่มี เสียงไม่ได้ยิน แต่หัวใจของฉันก็ยังสีแดง ยังคงมีแรงเพื่อสู้ต่อไป อาจจะเหนื่อยและท้อบางคราวอ่อนไหว โปรดจงมั่นใจและยิ้มสู้กับมัน แม้หนทางนั้นยังอีกไกล เพียงในใจเธอมีศรัทธา เปลี่ยนศรัทธานั้นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ขอเพียงเธอยิ้มสู้กับชีวิตแม้ไม่มี มือเพื่อจับต้องแม้ไม่มี ขาเพื่อก้าวเดินแม้ไม่มี
คุณผู้ชมคะและตอนนี้น้องก็อยู่กับคุณลอนสันโลคัมนะคะบุคคลที่สร้างความฝันด้วยปลายเท้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลอนสันนี่มีพี่น้องกี่คนคะ
มี6คนครับ ผมเป็นคนที่6เป็นคนสุดท้องครับ
อายุเท่าไหร่คะ ตอนนี้
36 ปีครับ
36แล้วนะคะ
ครับ
ตอนที่คุณลอนสันรู้ว่าตัวเองเนี่ยแตกต่างไม่เหมือนกับบุคคลทั่วๆไปนี่จำได้ไหมว่าตอนนั้นอายุสักประมาณเท่าไหร่
ก็ ประมาณ10 ปีครับ ประมาณ10 ปี
ตอนประมาณ10 ปี
ครับตอน
เริ่มรู้ได้ยังไงว่าเราไม่ปกติไม่เหมือนคนอื่น
เล่าถึงตอนเด็กๆนะครับ ตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะ เป็นคนพิการ
ค่ะ
แต่พอโตขึ้นมา พอ เพื่อนๆจะเข้าโรงเรียนอย่างนี้เรา อยากไม่กล้าจะไปเข้าโรงเรียนเพราะว่าตัวเองไม่เป็นคนปกติ
ก็แสดงว่าคือก่อนไปเข้าโรงเรียนนี่คือเราอยู่แต่ในบ้าน
ครับ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นว่าคนอื่นเป็นยังไง เราแตกต่างจากคนอื่นยังไง
ครับ ครับ
จนพอเราจะต้องเข้าโรงเรียนปุ๊บ
ครับ
ไปเห็นเพื่อน
ครับเราก็ไม่กล้าไปเรียนหนังสือ เพราะว่า เพื่อนก็ล้อบ้างแล้วก็ เราไปเห็นแต่คน ปกติหมดครับมีมือหมดแต่เราไม่มีคนเดียว เราก็คิดว่าเอ๊ะทำไมตัวเอง เกิดมาถึงไม่มีมือเหมือนกับเพื่อนไม่เข้าใจครับ
ตอนนั้นไม่เข้าใจแล้ว
ครับ
รู้สึกอย่างอื่นอีกไหมรู้สึกอายรู้สึก
ก็
แปลกๆ
อายครับอายไม่กล้าจะออก ข้างนอก ผมอยู่แต่ในบ้านประมาณ18 ปีกักตัวเองอยู่ เพราะว่า กลัวทั้งหมดเลยครับกลัว ก็ โทษตัวเองว่าทำไมถามตัวเองว่าทำไมถึงไม่เหมือนกับเพื่อนๆเราอยากทำอะไรเราก็ทำไม่ได้อย่างนี้ครับ ก็น้อยใจตัวเอง
อย่างชีวิตของคุณลอนสันเองเนี่ย พอเรารู้ว่าเราใช้ชีวิตไม่ปกติไม่เหมือนคนอื่นๆละแต่น้องก็อยากจะรู้ว่าอย่างกิจวัตรประจำวันต่างๆเนี่ยคุณลอนสันเอง จะต้องดูแลจะต้องช่วยเหลือตัวเองยังไงบ้าง อย่างตั้งแต่เช้ามาตื่นขึ้นมา ล้างหน้าแปรงฟัน
ช่วงนั้นคือช่วงที่ผม
ช่วยดูแล
กำลังใจไม่มีครับก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่ทำอะไรเลย
มีแต่พี่แล้วก็แม่ ทำช่วยอาบน้ำแปรงฟันอะไรให้ เพราะว่าเราไม่มีกำลังใจจะสู้ เพราะว่าเรา เป็นคนพิการแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไงอย่างนี้ครับ
ก็คือ18 ปีนั้นเหมือนกับทุกคนที่อยู่รอบข้างเราเป็นคนที่มาช่วยเราทั้งหมดเลย
ครับ
กำลังใจตอนนั้นก็ยังไม่ดีขึ้น
ครับไม่ดีขึ้นเลยไม่ดีมากๆเลย บางวันก็ร้องไห้ เพราะว่า มันมองไปทางไหนก็มีแต่คนปกติ เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำไม่ได้ในตัวเองอย่างนี้ มีแต่รอให้คนอื่นมาช่วยอย่างนี้
แล้ว มาสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้ยังไง
พอดีพี่ชายครับ เปิดโทรทัศน์ เป็นช่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยเห็นผู้พิการ เขาเดินแล้วก็เขา ไปเรียนหนังสือด้วยเขาก็มีเยอะ ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มันไม่มีแต่เราที่แรกคิดว่ามีแต่เรา ทีนี้ก็เลยว่าทำไมเขาไปได้ ทำไมเราจะไปกับเหมือนกับเขาไม่ได้ผม ก็เลยมีกำลังใจที่ว่าเอาละ เราต้องลุกขึ้นมาสู้ เพื่อ ให้เรามีชีวิตดีขึ้น
อืม
ทีนี้ผมก็เลยค้นว่า ในตัวผมเนี่ย
อืม
เราต้องทำอะไรสักอย่างให้ได้ คือ ทุกคนนี้ มีอยู่แต่ว่า เราค้นไม่พ
อืม
บว่า
ชอบอะไรอยากทำอะไร
ครับ ครับ ทีแรกต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนว่าใส่เสื้อยังไง
อืม
แปรงฟันยังไงอาบน้ำยังไง
ก็คือเริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดก่อน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้นได้อะไรขึ้นมาบ้าง
ผม ออกแบบเลยผม มานั่งออกแบบเองเลย นั่งคิดออกแบบเองเลยว่า
อืม
ทำยังไงจะใส่กางเกงได้ทำยังไงจะใส่เสื้อได้ทำยังไงจะอาบน้ำได้
อืม
ผมมาเขียนแบบอยู่ประมาณ2 วัน
ค่ะ
พอเขียนแบบบอกเสร็จแล้วก็บอกให้พี่ชาย ไปตัดไม้มาให้
เอ๊ะแล้วอย่างเขียนแบบนี่คือ คิดขึ้นมาเองเลย
คิดขึ้นมาเองเลยครับ
อืมจากที่แบบว่าเห็นพี่เห็นแม่ช่วยเรา
ครับ
ก็เลยลองดูว่าเอ๊ะเราจะทำวิธีไหน
ครับ
ออกแบบ
ครับ ก็เขียนแบบมาแล้วก็ให้พี่ชายพี่ชายก็ถามว่า เอาไม้มาทำไม
อืม
ผมจะเอามาทำลองดูไม่บอกใครนะครับว่าจะเอามาทำใส่เสื้อผ้าตัวเอง
ค่ะ อืม
ผมก็ใช้ เท้าของผมจับ เลื่อยจับมีดจับอะไรก็ทำเอง
อืมใช้แค่เท้านี่เลยเหรอคะ
ครับใช้แต่เท้า ครั้งแรกก็ ใส่กางเกงได้ก็ดีใจ
อืม
ต่อมาก็พัฒนาใส่ ได้ ทีนี้ก็ออกมาเรื่อยๆก็พัฒนา ทานข้าวได้แล้วก็อาบน้ำได้เองทีแรกก็ ทำ ผมออกแบบทำอยู่ประมาณเดือนหนึ่
อืม
งทีนี้กลัวเราจะแต่งตัวเสร็จนี้มันนานประมาณ10-70 นาที
อืมประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
มันช้า
เวลาจะรีบไปไหนนี่ไม่ทันใจ
ครับ ไม่ทันใจ แล้วเราก็สนใจว่าพัฒนาขึ้น
อืม
ผมก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆมา ทีนี้พัฒนาขึ้นมามันก็ได้ประมาณ30 นาที
อืม
ลดลงมาอีก
พัฒนานี่หมายความว่า ตัวเครื่องทำให้เราสามารถที่จะใส่เสื้อผ้า
ครับ ครับครับ
ได้เร็วมากยิ่งขึ้นอืม
ครับได้เร็วมากยิ่งขึ้น ทีนี้พอเราช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
แม่ก็ไม่เป็นห่วงเพราะว่า
อืม
เราช่วยได้แม่จะไปไหนอย่างนี้แล้วแม่ก็ ไปได้ ทีนี้เราก็มาพัฒนาอีกว่า ผมอยากไปเรียนผมไม่ได้เคยได้เรียนเลย
เพราะแต่ก่อนไม่กล้าไปอายเพื่อน
ครับ ครับไม่กล้าไป ครับ
ค่ะ
ก็มีศูนย์ฟื้นฟูผู้พิการของซิสเตอร์ของศาสนาคริสต์
ค่ะ
เขาก็มารับไปบอกว่าเขาว่า ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะว่าที่นั่นไม่มี คนจะมาช่วย ผมก็อยากไปผมก็เลยสร้างตู้ที่เห็นนี่นะครับ
เป็นตู้
ตู้ใส่เสื้อผ้า
อืม
เองแล้วก็ ผมออกแบบตู้นี้ประมาณ ทำทั้งหมดประมาณ5 เดือน
อืม
พอทำเสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอก ผมไม่เคยออกไปข้างนอกสักที
แล้วตอนนี้ไม่รู้สึกอายแล้วเหรอคะ
อ๋อตอนนี้ไม่แล้วครับ ไม่รู้สึกอายแล้วเพราะว่าผมทำได้ทุกอย่าง
ก็คือเหมือนคนปกติทั่วไป
ครับเหมือนคนปกติบางครั้งผมไปกับคนปกติ เขาก็เรียกบอกให้ผม ถือนี้มาให้หน่อยนึกว่าผมเป็นคนปกติ
อยากรู้เหมือนกันว่าความรู้สึกของคุณลอนสันเองเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบไปแล้วบางคนที่เป็นคนปกติมาก่อน
ครับ
แล้วค่อยมาเกิดความพิการเนี่ยบางทีเขาอาจจะรู้สึกถึงความแตกต่าง
ครับ
ว่าตอนใช้ชีวิตปกติเป็นยังไงแล้วพอพิการเนี่ยมันอาจจะรู้สึกลำบาก แต่อย่างคุณลอนสันเองเนี่ยเป็นผู้พิการมาตั้งแต่กำเนิด
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำวันอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกลำบากไหม
อ๋อ ถ้าเราคิดว่าลำบากก็ลำบากครับ
อืม
มันอยู่ที่ใจของเราครับว่า ถ้าเราว่าไม่ลำบากมันก็ทำไปได้ แต่ส่วนมากคนนี่จะ ติดอยู่ที่ใจ ว่า ตัวเองทำไม่ได้ก็ไม่อยากทำครับ
อืม
ไม่อยากฝึกตัวเอง ถ้าฝึกตัวเองทำได้ครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นก่อนนี้ผมไม่อยากทำอะไรเลย
อืม
ผมก็ทำไม่ได้จริงมีแต่คนช่วย ทีนี้ผม ฝึกตัวเองบ่อยๆทำตัวเองให้คล่องให้ ทำยังไงให้อยู่แบบคล้ายๆคนปกติให้ได้
อืม
มันก็ทำได้ครับ
อะไรเป็น แรงบันดาลใจที่นอกจากว่าจะเห็นว่าเห็นชีวิตคนอื่นจริงๆไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เป็นผู้พิการแบบนี้ยังมีอะไรอีกที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณลอนสันเนี่ยต้องลุกขึ้นมาสู้กับชีวิต
ผมสงสารแม่ครับสงสารครอบครัว ว่า มาดูแลเรา เราก็อยากช่วยครอบครัวบ้าง เพราะว่าเราก็เป็น คือมี
เหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัว
ครับแล้วก็คล้ายๆว่าศักดิ์ศรีก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับ
อืม
ทุกๆคน อยากให้มีตัวเองมีคุณค่า อยากให้มีคนยอมรับบ้างว่าผู้พิการไม่ใช่ว่า จะไป ขออย่างเดียวแต่
อืม
ผมไม่คิดอย่างนั้นผมอยากคิดคล้ายๆว่าอยากทำงานเหมือนกับคนปกติ
อืม
อย่างนี้ครับ
ซึ่งนอกจากที่ตอนนี้คุณลอนสันเองจะสามารถที่จะช่วย ดูแลตัวเองได้แล้ว
ครับ
คุณลอนสันเองก็ยังสามารถที่จะหารายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะรายได้นั้นมา
วาดรูปครับ
การวาดรูป
ครับวาดรูป
คุณรังสรรค์คิดยังไงถึงมา ยึดอาชีพหรือว่าเลือกการวาดรูปเป็น อาชีพของเรา
เรียกว่าการวาดรูปนี้มัน กับเรา ก็ชอบ หนึ่งการวาดรูปนี่คือพัฒนา จิตใจของเราด้วยแล้วก็ เป็น ผ้าบำบัด ใจให้เรานิ่งแล้วก็ให้เรามองโลกในแง่ดีครับ แล้วก็เลยชอบ
ค่ะ
วาดรูป
จุดเริ่มต้นคุณรังสรรค์คิดได้ยังไงรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องเลือกตรงนี้
คือมีวันหนึ่งคือผมเข้าไปในศูนย์ ที่เต้ถามว่า ใครอยากประกอบอาชีพอะไร ผมก็ไม่รู้ว่าจะ ทำก็เลย คิดว่าน่าจะเหมาะกับเราที่ รูป แล้วเราก็จะเราชอบด้วย เมื่อก่อนนี้ผมจะใจร้อนมาก ใจร้อนแบบ ใครมาใกล้นี่ผม คล้ายๆว่าไม่อยากคุยด้วยแล้วก็โมโหง่าย การวาดรูปนี่คือการพัฒนาให้จิตใจเราเย็น แล้วก็เห็น อกเห็นใจคนอื่นด้วย แล้วก็มีสมาธิ ครับ
ค่ะแล้วไปเรียนฝึกฝนคือที่ศูนย์นั้นสอน
นั้นปล่อยให้เรียนเองครับฝึกเองครับ
แล้วฝึกยังไงคะ
ผมก็ ซื้อสปอร์ตการ์ดมาดูบ้างแล้วก็ซื้อหนังสือ มาอ่านมาฝึกอ่านด้วยคือผมก็ไม่ได้เรียนผมก็ เอามาฝึกเอง อยากจะอ่านหนังสือเองได้ก็มาฝึก ไป เอากอไก่ขอไข่ของหลานมาฝึกเอง
ความสามารถของคุณลอนสันโหลคำในการที่จะวาดภาพออกมาได้แบบสวยงามไม่ได้แตกต่างจากคนปกติทั่วไปเลยแต่ว่าเขาใช้วิธีการไหนในการวาดภาพเดี๋ยวเราจะไปชมกันค่ะ การวาดภาพของคุณลอนสันเนี่ย คุณลอนสัน เริ่มจากการเข้าไปเรียนรู้ศึกษาในศูนย์
ครับ
ที่ตอนนั้นทางซิสเตอร์ก็ให้ ฝึกเอง
ฝึกเองครับ
ภาพวาดตอนแรกออกมาเป็นยังไงคะ
ก็เป็นสปอตการ์ด ที่อยู่ข้างหลังนี่ครับ
อ๋อหมายถึงตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้คือภาพแรกๆที่วาด
ครับ
เรียนรู้เองฝึกฝนเอง
ครับ
มีแบบตรงนี้ด้วย
ครับ
อันนี้ใครเป็นคนทำให้คะ
ผมทำเองครับ
ตัดเองด้วยเหรอคะ
ตัดเองครับ
แล้วก็ออกมาทำเป็นโปสการ์ด
ครับ
นี่คือภาพแรกๆหลังจากนั้นพัฒนายังไงฝึกฝนต่อยังไง
ครับ ก็ ฝึกฝนก็เราก็อยากจะ ทำแผ่นใหญ่ขึ้น ก็ทำวาดดอกไม้ก่อน
ค่ะ
วาดดอกไม้ต่อมาก็เป็นวาด รูป ภาพวิวภาพอะไรมาเรื่อยๆแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านมาศึกษาเอง
ก็คือไปดูจากหนังสือดูจากตำราด้วย
ครับครับตำราด้วย แล้วก็ฝึกสังเกตดูธรรมชาติ ว่าธรรมชาติ กับพวกรูปวาดนี้มันเกี่ยวกัน
เกี่ยวกันยังไงคะ
เราจะมองธรรมชาติตอนเช้าครับ เวลาแสงแดดออกมามันจะมีแสงแล้วก็มีเงา มีอะไร มันต้องฝึกตรงนั้นด้วย แล้วก็ ดูดอกไม้เวลา มันบานสีมันจะเป็นยังไงบ้าง
อย่างเวลาที่เราฝึกเนี่ยนอกจากสีที่น้องเห็นตรงนี้เป็นสีน้ำหรือเปล่าคะ
สีน้ำครับ
สีน้ำยังมีการวาดภาพโดยใช้สีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับสีอะคริลิก แล้วก็สีฝุ่น
สีอะคริลิกด้วย
สีโปสเตอร์
ขอให้
แล้วก็สเก็ตภาพ สีดินสอครับ
โดยที่ใช้เท้า
เท้าครับ
ตอนที่เริ่มจับพู่กัน ครั้งแรกรู้สึกจับยากไหม
ก็ยากครับเพราะว่า เท้านี่แล้วมันจะแข็ง กว่าเราจะทำให้แบบคล้ายๆมือนี่ก็ยาก เพราะว่าถ้าใครไม่เคยทำนี่จะหยิบไม่ได้ จะไอ
คือเหมือนบังคับ
ขับบังคับไม่ได้ยากมาก
มันยาก แล้วคุณลอนสันฝึกยังไง
ผมมาฝึกแต่เท้านี่ประมาณ3 ปี ฝึกให้เหมือนกับมือ
ฝึกยังไงคะคือขยับนิ้ว
ครับขยับนิ้วขยับอะไร ขยับให้นิ่ง เวลาเราวาดลงไว้นี้ให้นิ่งให้นิ่งที่สุด ว่าถ้าไม่นิ่งนี่มัน
มันจะ
คือมันเกิน
เส้นมันจะไม่ตรง
เส้น ไม่ตรงไม่อะไร มันต้องฝึก
หลังจากฝึกนิ้วเท้าได้แล้ว ตรงนี้คือเราก็วาดรูปได้ตามปกติ
ครับ ครับ
ส่วนของอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการวาดรูป แตกต่างจากการวาดรูปทั่วไปไหม
ไม่ครับ อย่างโต๊ะนี้ก็ทำเอง ทำให้เหมาะ
คือให้เหมาะกับตัวเรา
ครับเหมาะกับตัวเรา
ค่ะ
ออกแบบเองให้ทำเองให้เหมาะกับตัวเรา
ก็คือตอนนี้มีเก้าอี้
ครับเก้าอี้
ที่ ประดิษฐ์ขึ้นมาอีกต้องเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่อีกอันหนึ่งก็คือประดิษฐ์ขึ้นมาเองให้เหมาะสม
ครับ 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 ทั้งหมด ทำเองหมด ติดเองอีกสเก็ตเองหมดติดอะไรเองหมดไม่มีใครช่วย
คือติดกระดาษกาวตรงนี้นี่คือทุกอย่างทำเองหมด
ครับติดเองหมด ทุกอย่างทำเองหมด ที่วางนี้ก็ทำเองหมด
ก่อนที่ตะวันลับขอบฟ้าไป เพื่อเตรียมสู่อีกวันที่สดใส อุปสรรคนั้นยังคงมีอีกมากมาย
ความน่าทึ่งของผู้พิการท่านนี้นะคะที่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนกับคนปกติทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเอง แล้วก็รวมไปถึงการคิดประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะไปช่วยคนอื่นๆทำให้ในสังคมนั้นมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วชีวิตของคุณรอนสันโหลคำนะคะ ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้กำลังใจ มีใครบ้างที่มาให้กำลังใจ แล้วก็มาเสริมสร้างรอยยิ้มให้กับคุณรอนสัน แล้วก็ในส่วนของคุณรอนสันเองนะคะ ในอนาคตเองมองภาพชีวิตตัวเองไว้อย่างไร รวมไปถึงที่สำคัญค่ะ ในตอนหน้าคุณรอนสันจะเป็นไกด์พาเราไปเที่ยวที่จังหวัดเลยกันด้วยนะคะ ความน่าสนใจต่างๆ เหล่านี้ติดตามได้ในรายการยิ้มสู้ค่ะ วันนี้คุณรอนสันโหลคำแล้วก็ดิฉันกัญญารัตน์กุลเกียรติลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จะให้กำลังใจผมเสมอว่า ไม่ว่าลูกเป็นยังไงแม่ก็รัก ผมก็เลยอยากจะให้แม่ ไม่เป็นห่วง
แม่ก็มาเฮ็ดซอยใส่ซองใส่หยังซอยเพิ่นว่าคันเอาหลาย400 500
ผมมีทุกวันนี้ก็เพราะครอบครัวแล้วก็พ่อแม่
มาเห็นกองไม้อยู่กองหนึ่ง ก็เลยถามคุณรอนสันเนี่ยไม้เนี่ยไว้ทำอะไรคะ
ค่ะ
คุณรอนสันก็บอกจะเก็บสะสมไม้นี้เอาไว้สร้างบ้าน
ผมน่าชื่นชมครับเพราะว่าคุณรอนสันเนี่ยได้ตระเตรียมอะไรไว้มากมายไว้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยท่านได้ตระเตรียมไว้เยอะแล้วพอสมควรแล้ว
คนพิการเราเนี่ย ยังมีความสามารถนะฮะ ถ้าได้รับโอกาส
คงมีแรงเพื่อสู้ต่อไป อาจจะเหนื่อยและ ท้อบางคราวอ่อนไหว โปรดจงมั่นใจและยิ้มสู้กับมัน แต่หัวใจของฉันก็ยังสีแดง ยังคงมีแรงเพื่อสู้ต่อไป อาจจะเหนื่อยและท้อบางคราวอ่อนไหว โปรดจงมั่นใจและยิ้มสู้กับมัน เพียงยิ้มสู้ชีวิต